ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา
ขณะลูกบอลดับเพลิงทำงาน จะส่งเสียงเตือน 90-110 เดซิเบล และกระจายสารเคมีรอบทิศทาง 360 องศา ปกป้องคุณจากไฟไหม้ตลอด 24 ชั่วโมง ติดตั้งง่ายบริเวณเหนือจุดเสี่ยง ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนาน 5 ปี ขอบคุณที่ไว้วางใจเลือกใช้นวัตกรรมป้องกันอัคคีภัยด้วยลูกบอลดับเพลิงอีไลฟ์ไฟ
16:10 น.สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยกันเถอะ ดิฉันลักขณาจำปารับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นประจำนะคะทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาโดยประมาณบ่าย 4 โมงถึง 5 โมงนะคะก็เป็นประจำค่ะเราจะมี2ช่วงนะคะช่วงแรกจะเป็นช่วงชวนคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนะคะโดยคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยาและช่วงที่2ก็จะเป็นช่วงสำราญการกินกับคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์อยากจะเรียนคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางคลื่นข่าว 96 FM นะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาที่ Facebook มาชมการจัดรายการด้วยกับเรานะคะ ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Z News นะคะสะกด ZAAB แล้วก็ NEWS ค่ะทักทายพูดคุยเข้ามาได้นะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะน้องปูแล้วก็น้องเก่งนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่ติ๋มแล้วคุณปุ๊สืบวงแก้วทิพรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปู
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ๋มคุณเก่งและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ เอาน้องปูเบรกที่สองจะพาไป ชิมอาหาร ที่ไหนเอ่ย
โอเควันนี้เราจะได้รู้จักคำว่าวัดสานะนะครับ
แปลว่าอะไรคะ
วัดสา วัดสานะก็คือฤดูฝนนะครับเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับเราไปดูกันว่าวัดสานะ ที่ผมจะพาไปเนี่ยนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างเราได้รู้จักคำว่าหมาน้อยฟู้ดแลบนะครับเราจะได้รู้จักคำว่าพาแรงนะฮะ พาแรงครับใช่ครับและสุดท้ายเราก็ไปเจอกันที่ซาหมวยแอนซันจากห้องเสื้อสู่ร้านอาหารครับ
พาแลน โอเค คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะรอชมเบรกที่สองเอาเบรกแรกมาเจอคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนะคะคุณเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ไปศรีสัชนาลัยใช่ไหมยังไปอยู่ที่นั่น
ครับยังอยู่ที่นั่นแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับวันนี้อย่างที่คุณปุ๊กบอกแล้วครับว่าฤดูฝนต้นไม้ข้างทางนี่สวยงามเพราะฉะนั้นจะก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็จะแวะดูอะไรริมทางไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับเส้นทางในฝันสุมทุมลุ่มไม้ อันน้อยใหญ่ถนนที่ขึ้นเนินลงเนินแล้วมีหมอกปกคลุมนะครับถ้าดูจากในภาพนี้นะครับหลายๆภาพที่ออกมานี่จะสวยงามนะครับเหมือนเราไปเที่ยว
ค่ะ
บนเหนือสุดบนดอย หรือไปเชียงดาวแต่ที่นี่ใกล้ๆครับที่อำเภอศรีสัชนาลัยขออนุญาตนำภาพขึ้นด้วยนะครับ ครับภาพเนี่ยต้องขอบคุณก่อนเลยคือเว็บไซต์เช็คอินศรีสัชนาลัยนะครับเขาอุตส่าห์นะครับที่ ไป เขาเรียกว่าไปถ่ายรูปแล้วก็นำภาพสวยๆไปตั้งกล้องถ่ายให้เห็นรายละเอียดของเนื้อภาพให้เห็นรายละเอียดของท้องถนนนะครับก็เราก็ย้อนไปนะครับย้อนที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเด่นชัยห่างจากศรีสัชนาลัยประมาณ29กิโลนะครับเราจะเห็นต้นไม้น้อยใหญ่นะครับพอไปเห็นแล้วเนี่ยมันลดความเครียดได้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเราจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเราจะได้ยินเสียงนกร้องนะครับจอดรถลงไปปรากฏว่าอากาศเย็นไม่ร้อนนะครับแล้วแดดเนี่ยส่องลงมาบนถนนเนี่ยเหมือนกับเราวิ่งอยู่บนโพรงไม้นะครับแสดงว่าที่ศรีสัชนาลัยจนถึงอำเภอเด่นชัยเนี่ยยังมีความสมบูรณ์ทางด้านต้นไม้ทางด้าน
ธรรมชาติ
ใช่ครับพี่ครับเพราะฉะนั้นน่าเที่ยวมากแล้วย้อนกลับมาครับย้อนกลับมาเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันครับเราจะไปดู
ว้าวหมอก
หมอกสวยนะครับแล้วก็มองเห็นสะพานข้ามภูเขาที่เป็นลำน้ำแล้วก็จะเห็นไอเย็นของหมอกที่สัมผัสได้จนมีความรู้สึกว่านี่คือธรรมชาติที่ในกรุงเทพมหานครนั้นไม่มีนะครับ
ใช่
ภาพต่อไปที่จะเป็นภาพของผ้าขม้าเป้หรือย่ามที่เราเรียกกันนะครับแล้วก็ผ้าปูรองจานโต๊ะอาหารอันนี้นะครับทำจากฝีมือของคนในอำเภอศรีสัชนาลัยในอำเภอนี้นะครับเขาก็จะมีเรื่องของผ้าต่างๆเดี๋ยวสักครู่เราจะแวะไปที่ร้านโป๊ยเซียนย่ามสวยร้านเนี้ยเขาก็จะแขวนไว้ริมถนนเลยว่ามีย่ามขายราคาจริงๆแล้วเนี่ยฝีมือกับราคาก็ไม่แตกต่างจากร้านใหญ่เพียงแต่ว่าร้านเนี่ยมีจำนวนของผ้าที่ทอนะครับจะเป็นผ้าทอเป็นผ้าถุงถุงย่ามเป็นผ้าทอได้หรือว่าเป็นผ้าทอกี่มือหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีน้อยคุณผู้หญิงที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคนพื้นบ้านที่ศรีสัชนาลัยครับพี่ติ๋มชื่อป้าวิเชียร
ค่ะ
เขาทอผ้ามาทอกี่มือเนี่ยมาตั้งแต่อายุ15ปี แล้วปรากฏว่าพอบอกมาจากรายการเที่ยวไทยกันเถอะเขาบอกเขาดูใน YouTube แสดงว่าการสื่อสารของเราทั้งแซบนิวเรดิโอ
เออ ได้ผล
ครับได้ผลคนต่างจังหวัดที่เขาเราไม่คิดว่าเขาจะต้องติดตามชมเขาก็ชม แล้วเขาก็ชื่นชมมาว่ารายการทำได้ดีทั้งสองช่วงนะครับวันเสาร์ทำได้ดีทั้งสองช่วงได้เห็นความหลากหลายนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ติ๋มที่อุตส่าห์ให้โอกาสได้มาทำณตรงนี้นะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ภาพต่อไปนั้นก็จะเป็น ริมถนนแล้วก็มีผ้าป้าคุณวิเชียรนะครับมีทอกี่เสร็จแล้วจากผ้าทอกี่เรามาดูครับผมไม่เชื่อนึกว่าจะมีแต่ไอ้ลูกตาลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ปรากฏว่าริมโต๊ะถัดจากร้าน โป๊ยเซียนผ้าทอแล้วเนี่ยก็จะมีโต๊ะวางขายผลไม้อย่างเช่น เป็นลูกตาลลูกตาลนี่ก็สดๆคือไปเฉาะแล้วก็แกะเนื้อในมานะครับปอกเปลือกแล้วก็เป็นลูกตาลเอามาเชื่อมก็ได้เอามาทานสดก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ร้านถัดไปที่มีก็คือทุเรียนครับถ้าเราไปอุตรดิตถ์เราจะได้ยินคำว่าทุเรียนหลินหลงลับแล
อืมฮึ
นะครับ
มีชื่อ
ใช่ครับ
ราคาสูงด้วย
ใช่ครับแต่ที่นี่ใช้คำว่าหมอนทองพระร่วง
อ๋อ
ให้เกียรติสมัยประวัติศาสตร์หรือเปล่าว่ามีพระร่วงอยู่ที่อุตรดิตถ์มีหลงหลินแล้วก็ที่ศรีสัตว์ก็มีหมอนทองพระร่วง
อืม
นะครับ
แต่ลูกกลมมากเลยค่ะคุณผู้ฟังคะเข้ามาชมนะคะ
ราคากิโลละ 150 บาท ครับ ครับ ราคากิโลละ150บาทในเข่งเนี่ยจริงๆมีพูนปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ดีหรือคนที่สัญจรไปมาจอดรถซื้อไปทานบนรถแต่ไม่มีรถตู้จอดนะครับเพราะว่าอาจจะไปร่วมกิจกรรมกันบนรถแล้วถ้าเอานำทุเรียนหรือว่ารถบัสขึ้นไปเนี่ยรับรองว่าวงแตก เพราะกลิ่นมันจะ
กลิ่น
อบอวน
<laughs>
ครับเนี่ยนะครับเห็นเนื้อทุเรียนแล้วเนี่ยกดลงไปเนี่ยนะครับจะดูนิ่มแต่ตอนนี้เราดูเนี่ยเนื้อนอกเนี่ยแข็งอร่อยหวานก็คือหมอนทองเราเนี่ยเองแหละครับแต่ไปปลูกนะภูมิศาสตร์อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยผมว่าอร่อยไม่แพ้หลินหลงลับแลนะครับที่เราเห็นในภาพนี้ก็อาจจะเป็นถนนพื้นเก่านะครับเราก็จะไปดูกันว่า มีอะไรต่อไปตอนนี้เราก็ขับรถเข้าไปในตัวเมืองเพื่ออะไรครับจากศรีสัชนาลัยจะมุ่งหน้าไปอำเภอศรีนครเพราะเราจะกลับกรุงเทพพอกลับกรุงเทพเราต้องแวะครับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
อือฮึ
นะครับที่เนี่ยเขามีเวลาเปิดแล้วชาวไทยก็ดีชาวต่างชาติก็ดีสามารถเข้าไปเที่ยวได้เนี่ยเขาก็มีเก็บค่า บำรุงหรือค่าธรรมเนียมก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่นี่เนี่ยขึ้นกับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ มีการดูแลทำนุบำรุงมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานอะไรต่างๆที่คอยอำนวยความสะดวกให้ความปลอดภัยเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 4:30 ขับเข้าไปแล้วเราสามารถไปขอซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถรางชมรอบแอเรียหรือรอบบริเวณ เนี่ยมีเป็นร้อยร้อยไร่ ก็จะมีวัดต่างๆครับพี่ติ๋มเป็น10 วัดซึ่งเห็นสภาพอยู่ก็คือบำรุทำอะไรเขาเรียกว่าชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ ขาดมันเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์เขาเรียกโบราณสถานที่สามารถที่จะ
อือฮึ
เข้าไปชมหรือลงไปถ่ายรูปได้นะครับที่อุทยานด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดลงไปสอบถามหรือ information การประชาสัมพันธ์เพื่อถามว่าจะทำอะไรอย่างไรแต่ผมยืนยันครับว่าที่นี่ปลอดภัยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอย่างดี ข้าราชการที่ดูแลที่เนี่ย หรือลูกจ้างที่เนี่ยพูดจาสุภาพอ่อนน้อมแล้วก็ให้เกียรติว่าผมไปใกล้เวลาปิดแล้วก็บอกว่า พอดีใกล้เวลาปิดแล้วแต่อนุญาตให้เข้าชมได้ค่ะเข้าไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับที่นี่นี่เป็นอย่างไรที่นี่พี่ติ๋มครับปรากฏว่า ได้รับนะครับเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 นะครับ
อือฮึ
แล้วที่นี่มี3เมืองใหญ่ก็คือเป็นเมืองสุโขทัยอันดับแรกแล้วมีเมืองบริบาลก็คือศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร
อืม
นะครับที่กำแพงเพชรก็มีอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งศรีสัชนาลัยก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งแล้วก็ที่สุโขทัยในตัวอำเภอเมืองก็เป็นอุทยานประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับอย่าไปจำสับสนกับคำว่าอุทยานแห่งชาตินะครับ เพราะอะไรครับอุทยานแห่งชาตินี่ดูแลเรื่องป่าเขาลำเนาไพรต้นไม้บำรุงรักษาสัตว์หรือสัตว์อนุรักษ์ต่างๆหรือการบุกรุกครอบครองอุทยานแห่งชาติโดยกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะเป็นผู้ดูแลแต่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนี้ดูแลโดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับต้องแยกเป็นอย่างๆไปนะครับที่นี่มีประวัติศาสตร์ในอดีตมากมายครับพี่ติ๋มตั้งเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำยมและก็พื้นที่เนี่ยก็จะมีเชิงเขาพระศรีเขาใหญ่นะครับสุวรรณคีรีและเขาพนมเพลิงมาเป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับถิ่นฐานที่ได้พบหลักฐานของชุมชนมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายนะครับ เมื่อครั้งที่ผู้คนในบริเวณนี้ยังไม่ได้นับถือศาสนาพุทธย้ำคำว่าไม่ได้นับถือศาสนาพุทธถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นความเชื่อเรื่องของพราหมณ์ใช่ไหมครับพี่ติ๋ม
ความขอมอืม
ก่อน พราหมณ์ขอมถูกต้องเลยครับเพราะว่าที่นี่ก็มีเรื่องของขอมแต่เราไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นแล้วก็เมื่อพุทธศักราช
ค่ะ
ศตวรรษที่9นะครับจนมาถึงสมัยธราวดีในพุทธศตวรรษที่12ถึง16และสมัยลพบุรีเห็นไหมครับทุกอย่างถ้าเราติดตามรายการเนี่ยทุกอย่างจะมีเรื่องของอยุธยาลพบุรีนะครับปรากฏว่าตอนนี้มีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ใช่ไหมฮะก็เป็นข่าวโด่งดังกันมากพอสมควรทีนี้
อืม ค่ะ
สมัยลพบุรีเนี่ยพุทธศตวรรษที่17ถึง18เนี่ย ก็มีการ เริ่มต้นมาต่อเนื่องนะครับจนถึงสมัยสุโขทัยแล้วก็เกี่ยวพันมามีลพบุรีมีอยุธยาแต่ กำลังศึกษาและผมเองก็กำลังงงว่า อยุธยาเนี่ยกับสุโขทัยหรือลพบุรีเนี่ยจุดไหนเกิดก่อนกันหรือเกิดพร้อมกันแล้วมีชุมชนมีถิ่นฐานอย่างไรนะครับ
อืม
ครับภาพต่อไปเลยครับจะเป็นภาพที่มีป้ายยินดีต้อนรับเป็นแหล่งมรดกโลกนะครับแล้วก็เป็นป้ายที่ผมไปยืนอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเราสามารถขับรถชมได้ล้อมได้รอบบริเวณนะครับขับรถไปเองก็ได้แล้วสองข้างทางเนี่ยสะอาดสะอ้านต้นไม้ก็ไม่ได้ใหญ่โตเพราะอะไรเพราะว่าเขาคอยดูแลเพื่อไม่ให้เกิดต้นไม้ลงมาทับถนนก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับมีการพัฒนามีการดูแลอยู่ตลอดนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเห็นภาพรถรางนะครับรถรางเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเขามีการดูแลบำรุงรักษาเพื่อให้คนที่เข้าไปเที่ยวเนี่ยได้นั่งแล้วก็มีความปลอดภัยเกิดขึ้นครับทีนี้หลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเนื่องจากเวลาจะน้อยนิดหนึ่งเราจะไปขับรถกลับเข้ากรุงเทพแต่ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยเราจะไปที่อำเภอศรีสำโรงครับ ไปดูอะไรครับไปแวะซื้อครับซื้อถั่วทอดงา
อืม
มีเป็น10เจ้าครับพี่ติ๋มแต่ประวัติศาสตร์ของเขาคืออะไร
ทอด
เขาบอกว่า
อืม
มีท่านนักข่าวท่านหนึ่งที่อยู่กรมประชาสัมพันธ์ถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยพวกเราต้องรู้จักท่านไปแวะแล้วก็ทำรายการก็ทำให้ถั่วทอดที่เนี่ยโด่งดังขึ้นมาถุงหนึ่ง 25 บาท
อืม
มีอยู่ประมาณ 4-5 ชิ้นแต่อร่อยอร่อยแล้วก็มีการบรรจุภัณฑ์ใส่ถุงพลาสติกเป็นกระดาษขาวแล้วก็ติดโลโก้ติดป้ายว่าจากร้านไหนชื่ออะไรนะครับอันนี้ที่เห็นในป้ายต่อไปเนี่ยเป็นมูลค่า50 บาทก็คือถุงใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถทานได้ในภาพจากภาพนี้จะเป็นภาพถั่วให้เห็นเลยว่าถั่วกับงาเนี่ยเป็นอย่างไรทอดอย่างไร
อืมถั่วลิสง
นะครับเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับมีโลโก้บอกว่าถั่วงาอร่อยดีนะครับเลยผลิตโดยใครอย่างเช่นนายประสงค์ทองอินนะครับแล้วก็ คนก็ไปแวะซื้อเป็นของฝากของกำนันจากต่างถิ่นเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้ที่ศรีสำโรงเนี่ย ตัวนะครับที่ศรีสำโรงเนี่ยก็ยังมีร้านเด่นร้านดังครับพี่ติ๋มชอบทานก๋วยเตี๋ยวแน่นอนเพราะพี่ติ๋มไม่บริโภคอย่างอื่นสัตว์ใหญ่พี่ติ๋มก็ไม่บริโภคหมูสับได้เล็กน้อยแต่ก็ไม่เคยเห็นบริโภคนะครับแต่ที่เนี่ยเขามีอาหารหลากหลายครับพี่ติ๋มอยากทานอะไรผัดไทยก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าจะเลือกทานอะไรเท่านั้นเองนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
ร้านเนี่ยชื่อครัวตาพุธ ครัวตาพุธเนี่ยเปิดมามากกว่า70 ปี พี่ติ๋มนึกในใจไหมครับว่าทำไมคนเขาพูดถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
งามมาก อ่าจะได้ยินอยู่เรื่อย
ได้ยินอยู่เรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยเขาจะใส่กุ้งแห้งตัวเล็กๆใช่ไหมครับแล้วใส่ถั่วแต่ที่นี่เนี่ยที่ผมไปทานเนี่ยไม่มีจุดเด่นของเขาก็คือบะหมี่เขาทำเองครับเส้นบะหมี่เนี่ยใช้เน้นเรื่องของไข่เป็นหลักแป้งนี่น้อยนะครับเขาก็จะลวกชามต่อชามก้อนต่อก้อนแล้วก็มาบรรจงทำมีทราบข่าวมาว่าบางคนรอไม่ไหวเพราะอะไรเพราะร้านเขาใหญ่ครับพี่ติ๋มครับแล้วก็นั่งรอไม่ไหวก็เกิดอารมณ์เสียอันนี้ผมก็เห็นใจร้านเพราะผมไปเนี่ยผมก็ไปรอเขียนคิวเหมือนกันถ้าจำได้ว่าไปร้านยายเครื่องผมก็เคยบอกแล้วว่าถ้าจะสั่งก๋วยเตี๋ยว
ๆอืม อ่า อืม อืม อืม
ให้สั่งทีเดียวเลยอย่าไปรออันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่จะไม่อารมณ์เสียก็คือสั่งทีเดียวเลยครับว่าอยากทานอะไรแต่ถ้าจะไปประดิษฐ์ประดอยใช้ละไม้ชายตาแล้วก็เมาส์มอยจนลืมไปว่าสั่งอะไรไปบ้างสั่งชามหนึ่งแล้วเดี๋ยวโมโหหิวต่อครับเพราะยังทานไม่อิ่มนะครับภาพต่อไปจะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ เป็นภาพต่อไปนี่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานครับคุณตาพุธเนี่ยท่านเสียไปแล้วคุณตาพุธเนี่ยท่านนามสกุล
อืม
ทองศิลป์ก็เขาเรียกกันว่าตาพุธทองศิลป์คนพื้นเพดึกดำบรรพ์ต่อมาก็มาให้คุณแม่คุณแม่คือลูกสาวตาพุธแล้วตกมา generation ที่3ก็คือมาถึงคุณแสงดาวเสถียรดีคุณแสงดาว
ที่อยู่ในภาพนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
สวยจ้ะ
ครับสวยแต่งตัวเก่งแล้วก็เป็นคนพูดจาสุภาพเข้าไปถามอะไรลวกไปด้วยทำไปด้วยเราก็ยังกลัวเลยว่าลวกผิดลวกถูกหรือเปล่าปรากฏว่าฝีมือคงที่ครับไม่มีหลงไม่มีลืมก็ยังยืนอมยิ้มอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้เก่งมากคุณแสงดาวเสถียรดีนะครับก๋วยเตี๋ยวของตาพุธเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทานที่อร่อยอร่อยนะครับจะปรุงแบบไหนล่ะแต่เขาจะใส่ถั่วมาให้ถ้าใครไม่ทานถั่วต้องบอกเขาเลยนะครับ
อืม อืม
ผมไปบอกว่าผมไม่ใส่ผงชูรสเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อืม
ครับเพราะฉะนั้น
ดี
เราอยากปรุงเปรี้ยวหวานมันเค็มปรุงเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ไหนควรจะชิมน้ำซุปก่อนครับว่ารสชาติเขาเป็นอย่างไร นะครับเรามาดูเมนูที่หน้าเตากันนะครับเมนูจะบอกเลยว่าอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาขายก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ราคา 30 บาท
ครับแล้วบอกราคาสำคัญนะครับเรื่องบอกราคาถ้าไม่บอกราคาเนี่ยคุณเก่งชวนชิมชวนเที่ยวนี่จะตระหนักมากเลยว่าควรจะสนับสนุนหรือควรที่จะเข้าไปอุดหนุนไหม
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะวิถีคนที่เที่ยวระดับกลางหรือระดับไหนก็แล้วแต่เถอะเขาจะระวังมากเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็ถือว่าโชคดีที่ไปแต่ละร้านนั้นมีเมนูและบอกราคานะครับนี่คือรูปของก๋วยเตี๋ยวเส้น
อืม
เล็กที่เขาทำเป็นต้มยำหมูสับนะครับแต่อันนี้เขาใส่พริกมาให้นิดนึงอร่อยอร่อยครับน้ำซุปคงที่ผมไม่ปรุงเลยทานแบบนี้เลยถือว่าอร่อยมากๆนะครับแล้วก็จานเครื่องปรุงก็ใส่ตำรับเหมือนโหลายคามสังคโลกแต่ว่าก็เป็นแบบทำมาปัจจุบันนี้นะฮะให้ดูสวยงามให้รู้ว่านี่คือร้านที่อยู่ในเมืองสุโขทัยนะครับ
อืม ดูดี
ภาพสุดท้ายแล้วครับพี่ติ๋มครับภาพนี้คือร้านตาพุธก๋วยเตี๋ยวตาพุธศรีสำโรงริมแม่น้ำยมครับ
ค่ะที่ร้าน โอเคค่ะครบถ้วนนะคะน่าสนใจมากค่ะอันนี้ก็คือที่ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ครับ
ขอบคุณน้องเก่งมากๆค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงสำราญการกินกับคุณปู้สืบวงแก้วทิพรัตน์ขอบคุณน้องเก่งธรรมรัตน์เทพหัสดินณอยุธยาค่ะ
ครับ
ท่องเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าเที่ยวไทยกันเถอะ โดยลักขณาจำปา